ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมครับ ผมมี Ember Lilly Seed แต่ไม่ใช่แค่หนึ่งนะ ผมมีถึง สิบห้า อัน แล้ววันนี้ผมก็จะมาลองทำบั๊กแมวมูนที่เขาทำกันอะนี่ทุกๆหนึ่งนาทีอะมันจะนอนเว้ย ยี่สิบ วินาที แล้วก็จะทำให้ผลไม้เกิดใหม่อะโตขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นความสามารถเสริมนะ มันจะมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่ผลไม้ประเภทกลางคืนอะมันจะอยู่ มันจะยังอยู่เมื่อเราเก็บเกี่ยวอะ อ่ะ กดผิด เผื่อไปปัก master อ่ะไม่เป็นไร ปักแล้วก็ปลูกตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้โห ทำไมปลูกติดกันไม่ได้เลยวะเนี่ย กดตรงไหนไม่ลงเลย สงสัยต้องใช้พื้นที่ทั้งสวนนี้แล้วมั้ง รดน้ำเลยแล้วกัน ลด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 อ๋อ โตไวอยู่นี่ นี่แป๊บเดียวขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ โอ้โห รกมากตรงนี้ เอิมเราปลูกติดกันเกินไปหรือเปล่านะ ผมว่าเดี๋ยวย้ายมันไปหน่อยแล้วกัน มันแน่นเกินตรงนี้ โอ้โห อันนี้ต้นใหญ่เลย เดี๋ยวย้ายมาตรงนี้หน่อย
สวัสดีครับ
โอ้โห หนอนอีกแล้วอ่ะเฮียผมเอาหนอนมาขาย เอาไปเลย เฮียซื้อหนอนไปทำอะไรตั้งสิบล้านวะนะ ไหนอะแมวมูนเราทำปฏิกิริยายัง นอนลงไปเลยลูกพ่อ นี่มันนอนแล้ว โอเค จังหวะนี้เราก็เราก็ทำอะไรนะ ผมลืม น้อง น้องมานอนตรงนี้หน่อยน้อง ตรงนี้ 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 น้องไปไหนอะน้องเหม่ออะไรเนี่ย เอาน้องมานอนแล้ว จังหวะนี้แหละทุกคน เราต้องวางสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ advanced basic แล้วก็ godly โอเค แล้วเก็บ จังหวะนี้เราต้องรีบเก็บ โอเค แค่นี้ใช่ไหมนะ น่าจะแค่นี้แหละ อ้าว มานอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย เรียบร้อย ทีนี้เราก็รออย่างเดียวเลยนะทุกคน ทำแค่นี้จริงๆใช่ไหมนะ ผมไม่ได้จำผิดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรารอก่อน รอให้ผลไม้มันโต
One eternity later.
โอเคทุกคน พี่ก็ไปนั่งรอมันมาประมาณ ห้านาที สิบนาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหน นี่ อันนี้คือ โอ้โอ้เดินติดอะไรวะเนี่ย อันนี้คือต้นที่เราปลูกนะ โอ้โห ขอปีนขึ้นไปดูแป๊บ เอา มันย้ายขนาดนั้นเชียวเหรอวะ เหมือนมันจะใหญ่ฝั่งซ้ายนี่ใหญ่กว่าฝั่งขวาเยอะเลยนะ ดูดิ เหมือนว่ามันจะมีแง่งเพิ่มมาตรงด้านขวา เห็นปะอ๋อ เป็นรอบๆ เออ เป็นแง่งเพิ่มมารอบๆ เป็นเหมือนเปลวไฟอะแต่ว่าฝั่งนี้จะไม่มี เพราะว่ามันเป็นต้นเล็ก อืม ก็คือใช้ได้สินะ ไอวิธีทำของแมวมูนกับสปริงเกอร์หลายๆอัน โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จแหละ